รายการนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ครับท่านผู้ชมครับที่ชมรายการวิถีธรรมวิถีไทยนะครับทางทบห้านะครับเวลาเช้าตีห้าครึ่งตอนนี้ผมสกลเดชได้รับเกียรตินะฮะ วงตระกูลแย้มโสพิษนะที่มีใบบุญอันใหญ่มากที่ให้สาธุชนได้รับทราบได้รับชมนะครับ นี่ครอบครัวของอ่าคุณแม่มะลิแย้มโสพิษนะคุณพี่อ้อยทิพย์แย้มโสพิษนะน้องชนะนันท์แย้มโสพิษและคุณพ่อ
เจตนา
เจตนา ครับนี่แหละครับครอบครัวที่น่ารักและอบอุ่นให้แก่สาธุชนคนใจบุญที่ได้รับรู้รับทราบนะครับบริษัท ที เอ ซี ที่ปรึกษา บัญชีและกฎหมายนะครับสาธุชนคนใดเนี่ยครับที่อยากจะร่วมบุญหรือร่วมทานกับคุณพี่และบริษัทแห่งนี้นะครับเพื่อจะสร้างองค์พระธาตุนะครับ จำลองไว้ที่พระธาตุพนมนะครับภายในวันที่ สิบแปด นี้นะครับมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ขอเชิญผู้มีจิตใจบุญทุกๆท่านนะครับมาร่วมบุญร่วมทานสร้างองค์พระธาตุจำลองนะที่พระธาตุพนมแห่งนี้นะครับผมก็ขอกราบเรียน สัมภาษณ์คุณน้องนิจนันท์และคุณแม่อ้อยทิพย์นี่จัดการสร้างองค์พระธาตุได้อย่างไรนะครับสวัสดีครับคุณพี่ครับ อองค์พระธาตุที่จะสร้างไปถวายกับ พระธาตุพนมนี่จัดสร้างโดยที่ ร่วมแรงร่วมใจหรือว่ามีโมทนาบุญอะไรบ้างครับ
ร่วมแรงร่วมใจ
ร่วมแรงร่วมใจค่ะก็ให้ทุกคนสามารถร่วมแรงร่วมใจกัน
อืม อืม
ไม่ว่าจะเป็น
ครับผม
บริจาคมาเป็นเงิน หรือจะให้ทำมาเป็นทองก็ได้เหมือนกันค่ะ
อ๋อ ครับผม เพื่อเป็นติดฐานไว้ไปไว้ที่องค์พระธาตุพนมนะ
ใช่ค่ะ
หลังจากวันที่สิบแปดนี่เป็นวันอะไรครับ
วันที่ สิบแปด จะเป็นพิธีเจิมทองค่ะ
เจิมทองนะ
เราจะนำทองที่ได้บางส่วนนะคะ
ครับ
ไปเข้าร่วมพิธีเจิมทองก่อน
อืม
ค่ะ ส่วนตัวพระธาตุพนมจำลองที่เราจะสร้างอะค่ะ
ครับ
เราจะนำไปคร่าวๆก็คือปลายปีนี้
ครับผม
นะคะ เราถึงจะนำไปประดิษฐาน
ไปพร้อมคุณแม่เลยนะครับคุณแม่
ค่ะ
คุณแม่
คุณแม่ก็ไปด้วยแล้วคุณพี่ก็ไปด้วยนะครับ
ไปด้วย
มีอะไรบอกสื่อสักนิดไหมครับนิด
ก็ขอ
ครับผม
เชิญชวนนะคะร่วมบุญกันได้นะคะ
ครับ ครับ
เพราะว่าบุญครั้งนี้ถือเป็นบุญครั้งยิ่งใหญ่ที่สุด
ครับ
ค่ะ แล้วยังไม่มี ยังไม่มีใครที่
ครับ
จัดสร้าง
ใช่
องค์พระธาตุนะคะ เอ่อ พระธาตุทองคำจำลองเนี่ยมีน้ำหนัก ห้าจุดเจ็ดกิโลนะคะ
ห้าจุดเจ็ดกิโลครับผม
ขอเจริญพร อาตมาภาพ พระมหา Chinakaro ชินกโล อยู่ วัดหัวลำโพงพระรามหลวง เป็น ประธาน ดำเนินงานฝ่ายสงฆ์เกี่ยวกับเรื่อง การจัดสร้างพระธาตุพนมทองคำจำลอง วันนี้ก็ได้มาบอกบุญพุทธศาสนิกชน พร้อมกับ พระเถระทั้งสองรูป
อาตมาพระครูปลัด วีรยุทธทันตจิโต เจ้าวาดวัดสุวรรณคูหาวารีวงศ์หรือว่าวัดถ้ำพงพาง ตำบลหาดเสรี อำเภอเมือง จังหวัดชุมพร
อาตมา พระมหาวันเฉลิมประภัสโร ผู้ช่วยเจ้าวาดวัดหัวลำโพงพระรามหลวง เขตบางรัก กรุงเทพมหานคร เจริญพร
อาตมาภาพทั้งสามรูปก็มองเห็นว่า พระธาตุพนมทองคำเนี่ย ที่เป็นองค์จริงหรือเสมือนองค์จริงเนี่ย ยังไม่เคยมีใครทำมาก่อน เพราะฉะนั้นแล้วก็เลยมีความคิดที่ว่าอยากจะจัดสร้าง ส่วนวัตถุประสงค์ในการจัดสร้างนั้นไม่ได้สร้างส่วนตัว หรือสร้างเพื่อใครคนหนึ่ง แต่เป็นการสร้างเพื่อ ให้เป็นสมบัติของชาติพระศาสนาเพื่อสักการะเคารพบูชาแด่องค์พระโคดมพระพุทธเจ้าเรา อยากจะเชิญชวนญาติโยมทุกท่านให้มาร่วมกันถวายทองคำสร้าง องค์จริงเพื่อจะไปบรรจุไว้ภายในองค์พระธาตุพนมในการจัดสร้างพระธาตุพนมทองคำจำลองนั้นนะ ขั้นตอนที่เราทำนั้น มีหลายขั้นตอนมากองค์พระธาตุพนมทองคำที่เราจะทำนั้น สูง สิบแปด นิ้วหรือ สี่สิบห้า เซนติเมตร น้ำหนักองค์พระธาตุพนมทองคำนั้น ห้าจุดเจ็ด กิโลกรัม ก็จะมีกำแพงแก้วล้อมรอบซึ่งจำนวนทองนั้น หนึ่งจุดสาม กิโลกรัม รวมทั้งสิ้นก็ประมาณ เจ็ด กิโลกรัม ครั้งนี้ อาตมาภาพขอคุณพระศรีรัตนตรัย จงดลบันดาลให้ญาติโยมที่ได้ร่วมกันถวายหรือมีจิตศรัทธาที่อยากถวายจงประสบพบแต่ความสุขความเจริญ เจริญด้วยธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าไพบูลย์ด้วยธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สิ่งหนึ่งสิ่งใดที่คิดปรารถนาอันเป็นไปโดยชอบประกอบแล้วด้วยธรรมขอสิ่งนั้นจงพลันสำเร็จจงพลันสำเร็จทุกๆประการเทอญ